สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ คิดเช่นออย รายการของคนที่คิดเช่นเดียวกัน ว่าการเข้าครัวนั้นไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ แต่ทำมาทุกครั้งก็ดูยากทุกครั้งเลยนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ถือว่าคลิปนี้มันตรงกับวันล้างท้องพอดี ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลกินเจ เดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนมาทำโจ๊กเห็ดหอมเจ นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะว่าใช้อะไรบ้าง ทำโจ๊กอย่างแรกก็คือต้องเตรียมข้าวก่อนนะครับผมแล้วแต่ตำราแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับวันนี้เราทำวิธีแบบง่ายคือว่าเราใช้ข้าวสวยนี่แหละที่เราอาจจะไปซื้อตามร้านนะครับตามห้างนะฮะแล้วก็มาบดให้มันเป็นเนื้อ หยาบๆหน่อยนะครับ เราใช้ข้าวสวยประมาณ2ถ้วยตวงนะครับ โอเค มันก็จะหน้าตาแบบนี้ นะครับผม แต่ว่า ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ไป <laughs> รีเสิร์ชวิธีมา ก็พบว่าเราสามารถเอาข้าวใส่ถุง แล้วก็บดในถุงใช้มือขยี้ได้เลย นี่นะคะเห็ดหอมแห้ง หลังจากที่เราเอาเขาไปแช่น้ำเนี่ย มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ มีความอ้วนพองขึ้นมานะฮะก็อันนี้เอาแช่น้ำไว้ประมาณ1คืนนะครับผมก็ไม่เชิง1คืนหรอกคือข้ามคืนไว้แช่ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าก็มาเอาออกนะครับผมนอกจากอันนี้สิ่งที่เราจะได้มาเพิ่มก็คือ อันนี้นะครับก็คือ น้ำที่เราแช่เห็ดหอมนั่นเองก็จะมีสีอย่างนี้ออกมานะครับผมก่อนแช่เราอย่าลืมล้างตัวเห็ดหอมให้สะอาดก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นเตรียมไว้เนาะ
เห็ดหอมนะครับเราก็ ตัดเอาก้านออกไปก่อนเนาะ โอเคซับน้ำออกแล้วนะฮะแล้วก็หั่นเขาเป็นชิ้นตามที่เราชอบเลยนะฮะออยจะหั่นขวางนะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเห็ดหอมตัวนี้เราก็จะเอาไปผัดเขาก่อนนะครับผม
นะครับแล้วก็ผัดเห็ดหอมนะฮะเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนเนาะ
โอเคพอน้ำมันร้อนนะครับเราก็ใส่เห็ดหอมลงไป นะฮะเห็ดหอมที่เราหั่นไว้ นี่นะคะหน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะเราพักเขาไปก่อนนะครับ ต่อไปใช้หม้อใบเดิมเลยนะครับ น้ำสต๊อกผักนะฮะ1ถ้วยตวงโดยประมาณ แล้วก็ น้ำเปล่าอีก1ถ้วยตวงนะครับ แล้วก็น้ำแช่เห็ดหอมนะครับอีกประมาณครึ่งถ้วยนะฮะ น้ำตาลทราย เกลือนะฮะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนจนน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ค่อยๆใส่ข้าวลงไปนะครับผม เราต้มแล้วก็คนเขาไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยแบบมันอาจจะติดก้นหม้อได้นะฮะแล้วก็ คนจนได้ความเละของเราเท่าที่ต้องการนะฮะผมให้เป็นเนื้อโจ๊กแบบที่เราชอบนะครับผมจะคนมากคนน้อยก็แล้วแต่เรานะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบ เนื้อข้าวที่มันเละกว่านี้นะครับที่มันแตกตัวนี้ก็อาจจะ บด ข้าวให้ละเอียดแต่ต้นเลยนะครับผมแล้วก็พอเราคนจนน้ำมันงวดไปนะครับผมมันก็ใช้ได้เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกัน
เสร็จแล้วนะครับก็ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเดี๋ยวมาชิมกัน อร่อย อย่างสูตรนี้นะครับ เราก็จะเห็นแล้วเนาะว่าเราปรุงใส่น้ำตาลเกลือซีอิ๊วไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ในตัวโจ๊กค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ ก็ลองชิมดูก่อนว่าโอเคหรือยังถ้าเป็นรสที่ชอบแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะฮะก็แต่ว่าโจ๊กตัวนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนสูตรได้เลยนะ แบบลดข้าวเพิ่มน้ำหรือลดน้ำได้หมดเลยนะครับ
Okay.
ตามความชอบของ คุณผู้ชมว่าอยากได้ความข้นความเหนียวความเหลวประมาณไหนนะครับผม ก็ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ คิดเช่นออย ทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ Twitter นะครับรบกวนช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะทำอะไรให้กินหรือว่าพาไปรีวิวที่ไหนเนี่ยก็รอติดตามนะครับ บ๊ายบาย